สิ่งที่เหนื่อยที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าของร้านหนังสือคืออะไร มันคือการเช็คสต็อกครับ เวลาเราทำร้านหนังสืออ่ะเราจะต้องสต็อกหนังสือไว้จำนวนมาก แล้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือ โกดังเก็บหนังสือของร้านนะ นี่ให้ดูมันจะมีสองฝั่งนะ ที่ร้าน Paperyard มีหนังสือมากกว่า 7,700 ปก รวมหนังสือทั้งหมดในคลังแล้วอ่ะ ประมาณ 15,000-16,000 เล่ม เยอะมากๆนะครับ แล้วแบบลองมาดูชั้นแต่ละชั้นนะ คือตรงเนี้ยก็จะมีหมายเลขเนาะแต่ละกล่องอะไรเงี้ย หมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ย อันเนี้ย35 36 อันนี้หมด 50 เนาะ บนชั้นเนี้ยมีทั้งหมดประมาณ 100 น่าจะเกือบ 100 กล่อง แล้วผมก็ต้องมานั่ง recheck ในทุกปี ขึ้นปีใหม่แล้วก็ต้องมานั่งเช็คสต็อก เพราะว่าปัญหาคลาสสิกของร้านหนังสือเลยก็คือว่ามันมักจะมีหนังสือที่แบบเหลืออยู่เล่มสองเล่มอ่ะ มันจะมีพลัดหลงอยู่ตลอดเวลา บางทีแบบหาหนังสือไม่เจอแม้ว่าในระบบมันจะมีสต็อกหนังสือก็ตาม ฉะนั้นเพื่อความถูกต้องก็ต้องมาแบบว่ามา recheck ตรวจสอบความถูกต้องว่าหนังสือแต่ละเล่มอยู่ในกล่องหมายเลขอะไร สต็อกเท่าไหร่อะครับ ซึ่งเป็นงานที่ใช้เวลาแล้วก็ วุ่นวายมากๆ ใครอยากจะทำร้านหนังสือก็ คิดดูกันอีกทีนะครับ